ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เราเอาเทคนิควันนี้เอาการทำงานวันนี้เอาเวอร์ชั่นของการตัดผมในสไตล์กึ่งของบ๊อบทุยหรือเป็นทรงบ้านๆนะครับ ให้เพื่อนให้น้องให้กับชาวเสริมสวยทุกท่าน ตลอดจนทุกท่านที่ดูและรับชมทางช่อง YouTube นะครับ ท่านก็ได้สามารถจะพัฒนาและดูไปในแนวทางซึ่งกันและกันในสไตล์อาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO ครับเรามาเข้าสู่กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมมีการเริ่มในที่นี้ก็คือเริ่ม point ลักษณะของการสร้างความทุย ความทุยในความหมายของผมก็คืออย่าลืมนะครับ โครงสร้างสีละลายและแนวนะครับของลูกค้าคนนี้เขาศีรษะเขาดูแบนนะครับเขาคอนเซปต์ตอนแรกเลยเขาต้องการจะตัดให้ดูศีรษะเขาทุยจะตัดอย่างไรนะครับ คือให้ดูศีรษะทุยครับ อันดับแรกนะครับผมหยิบนะครับเขาเรียกว่า scissor cut ก็คือเป็น razor cut ก็คือเป็นใบมีดนะครับนะมาลักษณะของการดิวหรือการเหลาหรือการไล่ลักษณะขอบของทรง ผมจะเน้นลักษณะของชายและตีนของลักษณะของเส้นผมในกึ่งนะครับ ให้เป็นการสไลด์หรือเก็บนะครับขอบของโซนล่าง ให้มันมีความ smooth หรือให้มีกดน้ำหนักของการเรียบง่าย ในสไตล์ของการตัดกึ่งนะครับคล้ายๆทรงทวิกกี้ เพื่อให้ทรงออกมาได้มีความทุยและแนบตามที่นะครับลูกค้าต้องการหรือตามที่น้องนางแบบต้องการครับ อันนี้ก็คือเป็นการทำงานนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิค อันนี้ก็คือเป็นความรู้ที่เราเอามาแชร์และมาแบ่งปันในรายการของเราครับเสร็จแล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับ เรามีการวาง point วางลายวางแนว วางโซนในลักษณะโครงสร้างสีละลายและแนวและรูปกรอบของทรงในการเน้นในการตัดหรือการสไลด์ในการลักษณะของ crown area หรือลักษณะของ heart รูปหัวใจไว้ การที่เราเหลือลักษณะของ heart หรือรูปหัวใจไว้ก็คือเราต้องการที่จะให้มีความทุยในลักษณะของโครงสร้างหรือสีละอย่างที่เกิดนะครับ ว่าเขาตั้งไว้แล้วธงไว้แล้วว่าเขาต้องการให้ดูทุย เราก็ต้องเน้นว่าจะตัดอย่างไรนะครับ ให้ดูศีรษะเขาทุยนะครับเพราะมีเคยบอกกล่าวมานะครับ ว่าเขาเนี่ยผ่านจากร้านทำผมเนี่ยเยอะหลายร้านมากนะครับ จาก area พื้นที่ที่เขาอยู่แม้กระทั่งร้านที่เขาทำผมเนี่ยแต่เขาตัดแล้วมันไม่ทุยนะครับ ปัญหาเขาคือว่าตัดแล้วไม่ทุย ในเคสนี้กรณีนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับ ว่าศีรษะโครงสร้างเขาแบนแบนมากๆเลย แล้วก็สำคัญคือเขาเป็นผมที่ค่อนข้างที่จะเบา หรือเป็นผมที่ไม่มีน้ำหนัก หรือเป็นผมสลักของเส้นเล็ก การจะตัดยังไงให้ดูเส้นผมเขาหนานะครับ อันนี้เป็นสถาบันแห่งแรกนะครับ ที่เรามีการ apply เราเน้นเทคนิคของการตัดหรือการไล่เป็นบางส่วนนะครับ ต้องยอมรับความจริงว่าเราเน้นเราไล่เป็นบางส่วน เพื่อให้โครงสร้างศีรษะเขาทุยนะครับนะเสร็จแล้วนะครับเรามีการดึงลักษณะของการ layer หรือการโน้มในลักษณะของการเก็บจร หรือการไล่ตัวเชื่อม เชื่อมในที่นี้ความหมายของผมก็คือโซนของซีกด้านหน้า นะครับจากลักปีกของด้านหลังหรือตัวคอเกียร์เราต้องการให้ทรงแล้วเขาเนี่ยมีความ smooth มีความกลมกลืนกัน เห็นไหมครับทรงแล้วรูปร่างและแบบของทรงออกมาว้าวแค่พริบตาเดียวนะครับ แค่มีกี่วินาทีนะครับสีและโครงสร้างเขาออกมาได้ทุยทุยครับทุยจริง ๆ เลยนะครับ อันนี้เป็นการที่เราทำแล้วกล้าพูดด้วยของหลักของความเป็นจริงเลย ถ้าหลาย ๆ ท่านที่รับชมหรือน้องหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาดู หรือหลาย ๆ ท่านที่ชอบลักษณะทรงลักษณะกึ่งอย่างนี้ก็โทรหาผมได้นะครับ ผมออสสมจิตดิษภักดีหรือ KTO Academy เจ้าของสถาบันที่เรามีการ apply ที่เรามาดัดแปลงและเอาการทำงานในรูปแบบต่างๆนะครับมาเผยแพร่มาแชร์ครับเสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บชายชายในที่นี้ก็คือการเก็บลักษณะของตีนผม หรือให้มันมีความยาวพอเพียงนะครับ ในลักษณะของการที่ว่าไม่สั้นมากไม่ยาวมาก แต่ทรงต้องมีความทุยความสวยความโดดเด่นออกมาในสายตาครับว้าว <laughs> ครับสเปคคอนเซปต์ทุกรูปแบบนะครับ อยู่ในการที่เราจินตนาการ หรือการร้องขอมานะครับ อันนี้จัดเต็มนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ เรามีการยกลักษณะของด้านจร หรือการเก็บลักษณะของปลายหูนะครับ อันนี้เราใช้ลักษณะของกึ่งของใช้เป็นกรรไกรนะครับ เป็น scissor cut นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราใช้หวีรองนะครับนะฮะลักษณะของทรงก็คือเขาต้องการให้เขาเรียกว่าให้เปิดหูว่างั้นเลยจากการที่เราตัดหรือซอยเป็นลักษณะของปิดหูเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเนี่ยผมเขาหยิกอยากโศกและเป็นผมเบาเนี่ยมันบานกระจุยออกไปหมดเลย <laughs> กับอันนี้นะครับหลังจากที่เรามีการเปิดนะครับคำว่าเปิดในที่นี้ความหมายของผมก็คือเปิดลักษณะของหูเขานะฮะก็อย่างที่บอกว่าเราใช้ปลายกรรไกรหรือใช้หวีรอง ยกระดับองศาเขาให้มันพ้นนะครับให้พ้นจากลักษณะของช่วงปลายหูตรงนั้นออกมา แล้วใช้กรรไกรดิวหรือเจาะนะครับนะให้มันมีโค้งมนของจรออกมาโอ้ว้าวสวยครับสวยงามมากเลยนะครับนะจากการตัดหรือการซอยหรือการเก็บลักษณะของทรงครับ เช่นเดิมนะครับ พอหลังจากที่เราเก็บลักษณะโซนของจรและกึ่งท้ายทอยทุยเสร็จแล้ว เราดึงครับดึงผมของโซนสีหน้านะครับ ให้ปัดนะครับให้ทุยออกมาลักษณะของด้านหลังนะครับ จะเห็นนะครับนะทรงผมเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไดร์นะครับนะท่านแค่ตัดดีๆกันนะครับนะผมเขาจะปัดออกมาได้สวยครับนะ อันนี้ก็เป็นหลักการอย่างหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่าเอาความจริงเลยนะครับ ที่หลาย ๆ คนที่นะครับมาตัดผมแล้ว บอกเป็นเสียงเดียวกันนะว่าตัดผมกับเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าร้านเสริมสวยนะครับ บางทีหลาย ๆ ท่านเนี่ยยอมรับความจริงว่าตัดออกมาแล้ว แต่ต้องมีการเซตมีการจัดทรงทรงถึงจะออกมาสวยนะครับ อันนี้เราไม่ได้คุยหรือยกย่องหรือยอตัวเราเองนะครับ แต่หลาย ๆ คนนะครับมีแบบมีการพูดในลักษณะของเชิงกลับมาว่า การตัดผมของเราเนี่ยอยู่ได้ถึง2และ3เดือนเนี่ยทรงยังสวยอยู่นะครับ บางทีอย่ามาตัดผมเนี่ยมีคนถามเลยนะครับ จะไปตัดอีกเหรอทรงยังสวยอยู่เลยครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคดีกว่านะครับนะเป็นเทคนิคเป็นหลักเป็นวิชาการจากที่เรามีโอกาสไปศึกษานะครับ ไปเรียนมานะครับ จากอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีนะครับหลาย ๆ สถาบันที่มีชื่อของโลกนะครับ เราได้มีโอกาสไปเรียนแล้วมีโอกาสพัฒนา และมีโอกาสไป สรรหาเอาหลักการการทำงานทุกอย่างมา mix มารวมกันในลักษณะครูบาอาจารย์ในประเทศไทยนะครับจนได้ประสบการณ์มาก็ไม่ต่ำกว่า 50 ปีแล้วนะครับ จากการที่เราเรียนรู้ จากการที่เราเสริมสร้างและจากการที่เราหลักการนะครับ การทำงานเราถึงมีกล้าคุยได้ว่านะครับถึงแม่นยำนะครับ จากการตัดไม่ต้องมาลังเลนะครับนับหนึ่งนับสองนับสามนะครับ ยกกรรไกรมาได้กับปั๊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 บเลยถามทำไมทำตรงนี้ได้นะครับ ต้องยอมรับความจริงว่าชีวิตนะครับในเส้นผมเนี่ยนะครับก็ผ่านมามันเหมือนกับนานนะเดินทางสายนี้มานานแล้วมันเหมือนกับถ้าเป็นเท่าชิวหรือเป็นคนที่ปรุงอาหารนะครับ เป็นเชฟเป็นอะไรเนี่ยเขาจะรู้เลยนะครับว่าหลักของการปรุงอาหารของเขาเนี่ยต้องใส่อะไรนะครับ บางทีเขานะครับ ยกขวดขึ้นมาเขาก็เหยาะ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 ซีอิ๊วซอไอ้ละที่ชิวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ปรุงอาหารนะครับใส่หยดเข้าไปช้อนสองช้อนเนี่ยเขารู้เลยว่าต้องออกมาในรสชาติแบบไหนนะเช่นเดียวกันนะครับนะจากการทำผมถ้าเรามีประสบการณ์เนี่ย <coughs> เราอาจจะยืนซ้ายยืนขวานะครับ ยืนหน้ายืนหลังยืนหลังนะครับ หรือนะครับเลยตัดมุมไหนก็แล้วแต่นะครับ จะยกพลิกซ้ายพลิกขวานะครับ ทุกอย่างนะครับมันอยู่ในที่ที่เขาเรียกว่าความคิดหรือเป็นลักษณะของความที่เราสร้างจินตนาการและเราทำงานมา ด้วยความสม่ำเสมอเนี่ยมันเป็นความที่เราเคยชินหรือเป็นประสบการณ์เรานะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะสอนเราได้นะครับ เพื่อนๆน้องๆนะครับ หลายๆ คนที่เข้ามาถามนะครับ หรือสอบถามว่า เหมือนกับตัดผมเก่งอะไรลักษณะเนี้ยจริง ๆ ถ้าถึงเวลาแล้วนะครับนะหลายคนก็ทำได้ลักษณะอย่างเดียวกับผมนะครับ ไม่ต่างกันนะครับ แต่เวลาโอกาสมาถึงจุดไหน แล้วก็เวลาที่ไฟฟ้าไปถึงตรงไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นการเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วนะครับเรามาดูเทคนิคของการ blow blow ในที่นี้ก็คือการเป่าการไดการจัดเซตการวางทรง หรือการวางรูปกรอบของลักษณะของทรงนะครับ เพื่อให้ทรงออกมาได้มีความกลมกลืนและมีความสวยงามครับ เป็นการไดหรือการทำงานในลักษณะของกึ่งที่บอกว่าเราลักษณะไดช่วง crown area นะครับมงกุฎฮะรูปหัวใจให้มีความทุยออกมานะครับ อันนี้เป็นหลักการนะครับ เป็นการทำงานในเวอร์ชั่นของเรานะครับ ครับวันนี้ผมออสสมจิตนะครับ ดิษภักดี หรือเจ้าของ KTO Academy 086 ครับ 796 นะครับ ยินดีนะครับนำเสนอเอาเทคนิคเอาการทำงานเอา passion ต่างๆนะครับ ในลักษณะของความสวยงาม เอามาแจม เอามาแชร์ เอามาแบ่งปัน แล้วก็เอามาให้กับเพื่อนๆ น้องๆครับอย่าลืมนะครับ นี่เป็นตอนที่1นะครับ เรายังมีตอนที่2นะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เรามาชมรับชมแล้วก็ติดตามกันนะว่าทรงผม ในลักษณะกึ่งของอาจารย์ออสซอยเนี่ยเป็นกึ่งบ๊อบซุยเนี่ยเราตัดยังไงแล้วเราไดเซตกันยังไงครับ เดี๋ยวเราพบกันเจอกันครับ ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์ออสสอนตัดผมครับ ตอนนี้ก็เป็น ตอนที่2นะครับจากการที่เราคัดที่เราไดที่เราเป่าที่เราจัดเซตของทรงในการตัดกึ่งนะครับบ๊อบทุยนะครับวันนี้นะครับผมออสสมจิตติสภักดีหรือเจ้าของสถาบัน KTO Academy เอาเทคนิคเอาการทำงานเอาแนวของการตัดผมในกึ่งลักษณะของการตัดบ๊อบทุยนะครับหรือกึ่งทวิกกี้เป็นทรงบ้านๆนะครับให้เพื่อนให้น้องให้กับหลายๆคนที่รับชมนะครับได้มีโอกาสศึกษาและก็มีการพัฒนาครับอย่าลืมนะครับการทำงานในลักษณะของการตัดอย่าลืมนะครับการเรียนรู้ในลักษณะของการวางกรอบวางลายวางแนวอย่าลืมนะครับการศึกษาและการพัฒนาในรูปแบบของต่างๆนะครับเรานะครับบรรจุอยู่ในของสถาบัน KTO by Academy ครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับจากการที่เราตัดในลักษณะกึ่งของด้านหลังทุยหรือลักษณะของการไล่ลักษณะของ crown area back part โครงสร้างสีละลายแนวรูปกรอบของสีละของทรงครับจะเห็นนะครับ body และรูปลักษณ์ของทรงออกมาได้สวยงามมากครับนะครับน้องนางแบบนะครับต้องยอมรับความจริงครับเส้นผมก็เป็นเส้นผมฟุพองแล้วก็สำคัญคือโครงสร้างสีละเขาหัวแบนนะครับอันนี้เป็นหลักของการรับประกันส่วนหลักเลยนะครับเป็นเส้นผมที่เล็กหรือเส้นผมบางไม่หนานะครับนะพอลักษณะของการตัดทรงเนี่ยเขามีตั้ง concept หรือตั้งประเด็นไว้ตั้งแต่ตอนแรกต้องการให้นะครับให้ตัดทรงทุยแล้วก็ต้องการที่ให้ดู เหมือนกับมีเนื้อผมให้ผมหนาขึ้นครับเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนเมื่อตลอดจนที่ทุกท่านที่รับชมอยู่ทาง YouTube นะครับท่านอาจจะมีปัญหาในลักษณะของการตัดผมตัดอย่างไรศีรษะไม่ทุยหรือท่านจะมีปัญหาในลักษณะของเส้นผมท่านบางตัดอย่างไรนะครับจะดูเส้นผมหนาครับวันนี้ครับผมออสสมจิตดิษภักดีนะครับเจ้าของสถาบัน KTO Academy นะครับได้ผ่านการศึกษาอบรมหลักวิชาชีพต่างๆนะครับในและต่างประเทศมามากมายนะครับจากอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสและสถาบันมีชื่อนะครับของโลกนะครับวันนี้ผมยินดีที่จะรับใช้และบริการให้กับทุกท่านทุกท่านที่รับชมและที่ท่านที่ชอบในลักษณะของผลงานเรานะครับครับเรามาเข้าเรื่องเลยนะครับจากการที่เรามีการคัดที่เรามาไดแล้วมีการเป่าเซตและมีการจัดทรงและมีการทำงานในรูปแบบของสไตล์เรา KTO by Academy ครับเราดูนะครับหลักการทำงานก็คือการ dry หรือการตัดเซตหรือการเป่าทรงจะเห็นได้ง่ายนะครับนะรูปลักษณ์ของทรงหรือการทำงานออกมาเนี่ยผมเขานะครับออกมาได้กลมกลืนและมีความ smooth สวยงามจากที่ผมฟุนะครับผมกระจายผมเบา ผมบางนะครับจากกลายเป็นผมที่มีน้ำหนักและผมหนาขึ้นนะครับอันนี้เป็นการทำงานนะครับเป็นการเอาแนวในลักษณะของสถาบันเราที่เรามา mix หรือมารวมๆกันนะครับหรือลักษณะของการสร้างสรรค์ในลักษณะของการทำงานในสไตล์ KTO ครับรูปแบบหรือการตัดลักษณะของทรงจะออกมาได้มีความพลิ้วหวานสวยสลวยสวยงามหรือ smooth ออกมา เสร็จแล้วนะครับเรามาดิวในที่นี้ก็คือการเจาะการเก็บรายละเอียดนะครับ การเก็บหลังจากที่เรามีการตัดเสร็จแล้วไดเซตเราก็มาดูรูปทรงอีกทีหนึ่งนี่คือขั้นตอนที่สูตรพิเศษนะครับนะอย่าลืมนะครับน้องๆหลายๆคนแม้ตลอดจนถึงช่างนะครับ หลังจากจบงานแล้วลองเช็คดูนะครับว่าทรงผมของนะครับของน้องนางแบบเขาได้ตามจินตนาการไหมและสัดส่วนตรงไหน ยาวเกินไปไหมหรือหนาไปไหมนะครับ อันนี้เป็นหลักการนะครับ จากที่บอกว่านะครับนะศีรษะโครงสร้าง body สภาพของเส้นผมที่เขาเบานะครับ หรือศีรษะแบนออกมา คราวนี้ออกมาได้มีความ smooth นะครับ ออกมาได้ทุยทุยนะครับ ทุยทุยตามที่เขากำหนดคือทุยให้มันดูอย่างสวยงามนะครับ ทุยให้ดูกึ่งอย่างธรรมชาติ ทุยให้ดู soft ๆนะครับ แล้วข้อสำคัญอย่างที่บอกว่านะครับ การที่เขาจะสระหรือดูแลเองเนี่ยเขาต้องการแบบนั้นนะครับ ความหมายของผมก็คือนะครับ หลังจากที่คัดหรือตัดกับเราแล้วนะครับ เขาสามารถที่จะสระและก็เซตทรงเองได้โดยนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านซาลอนหรือเป็นผ่านร้านนะครับนะ อย่างน้อย 2 เดือน 3 เดือนก็ save หรือประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้ครับ วันนี้เราเอาความรู้ วันนี้เราเอาเทคนิค วันนี้เอาการทำงาน วันนี้เอาลักษณะของแนวของ fashion สวยงามในสไตล์ KTO นะครับ มาเล่ากล่าวนะครับ มาบอกกล่าวนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์ แล้วก็เอาแนวทางให้กับเพื่อน ให้กับน้อง ให้กับเยาวชนทุกๆท่านนะครับ ที่รักสายวิชาชีพ เช่นเดียวกับเราครับ จะได้ไปร่วมๆกันนะครับ ครับเราอย่าลืมนะครับว่าการทำงานในลักษณะอย่างนี้นะครับ อุปสรรคปัญหาทุกอย่างเป็นครูนะครับ ลองศึกษาดู ลองเรียนรู้ดูนะครับ ลองศึกษาและผ่านการจากที่เราทำงาน หรือผ่านการเช็คจากที่เราเรียนรู้ หรือผ่านการจากที่เรานะครับทำงานบ่อยๆ หรือพัฒนาไปบ่อยๆ การเรียนรู้ก็จะมาเสริมสร้างตัวเราเองนะครับ จากจุดตรงไหนที่เราคิดว่าด้อย จากจุดตรงไหนที่เราคิดว่าทำไม่ได้ จากจุดตรงไหนที่เราคิดว่ายากนะครับ เดี๋ยวก็จะง่ายเองครับ ขอเพียงเราตั้งใจนะครับ ตั้งใจทุกอย่างนะครับ ตรงนี้ก็จะผ่านพ้นไปได้ดี ครับเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูในลักษณะของการเซตหรือการหวีทรงนะครับ อย่างที่บอกว่าเราแค่นะครับใช้ finger ใช้แค่นิ้วมือจับเฉยๆนะครับ หรือใช้แปรงค่อยๆหวีนะครับนะทรงก็จะออกมาได้มีความ smooth ได้มีความสวยงามนะครับเอานะครับว้าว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 นะครับนะเห็นไหมครับทรงผมเก๋ๆทรงผมเท่ๆนะครับในสไตล์อาจารย์อ๊อดสอนตัดผม by KTO by Academy ครับครับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับน้องๆแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่2นะครับผมหวังว่านะครับความรู้ที่ผมแบ่งปัน ผมหวังว่านะครับความรู้ที่ผมแชร์ ผมหวังว่านะครับความรู้ที่ผมให้กันซึ่งกันและกันไม่มากก็น้อยครับ ตรงไหนที่เป็นประโยชน์นะครับ ท่านก็สามารถจะเก็บไป mix ไปรวมกันไปเอาเทคนิคของการทำงานในเวอร์ชั่นของเราเนี่ยไป apply ไปดัดแปลงไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเป็นในรางวัลของชีวิตของท่านนะครับ ครับผมแล้วก็ในนามของ KTO Academy ก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ สุดท้ายนะครับเรามาเก็บลักษณะของคิ้วนะครับ ต้องยอมรับความจริงนะครับ เนี่ยอาจจะมีฝีมือในลักษณะของการกันคิ้วนะครับ หลายๆ คนที่เข้ามาตัดผมนะครับ ชอบนะครับชอบมากเลยก็คืออาจารย์อ๊อดขาหนูต้องการกันคิ้วนะคะพอตัดเสร็จแล้วอย่าลืมกันคิ้วให้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นการกิฟอยู่นะครับ เป็นการที่เราคืนเขาเรียกความสวยงามให้กับเขาเป็นลักษณะของสองรูปแบบ รูปแบบแรกก็คือการตัดเซตของการจัดทรงออกมาได้สวยงามนะครับ รูปแบบที่ 2 ก็คือการกันคิ้วแต่งหน้ากันหน้าให้เขาออกมาได้สวยงาม พอออกไปแล้วเขาเรียกว่า total look นะครับ เสื้อผ้าหน้าผมกิริยาบถทุกสัดส่วนออกมาได้สวย สวยครับสวยงามครับ แล้วก็เป็นข้อสำคัญคือเป็นการที่ เราสามารถจะหวีผมให้มันดูมีความสลวยและก็มีความสวยงาม และก็ลักษณะได้ตามของรูปแบบในการที่เรากำหนด หรือการที่เราจินตนาการครับนี่เป็นการทำงานในกึ่งของการที่เอาความรู้มาแชร์กันนะครับ ครับอย่าลืมนะครับ โอกาสหน้าผมและทีมงานนะครับ ก็จะเอาเทคนิคตรงนี้มาเผยแพร่มาแชร์ แล้วก็นะครับเอาความรู้มาแบ่งปันในสไตล์ KTO Academy กัน วันนี้ผมและก็ทีมงานจะกล่าวคำว่า สวัสดีแล้วขอขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมอ๊อดสมจิตนะครับ KTO by Academy 086 ครับ 796 ครับ 4858 นะครับ เราจะพบกันเจอกันนะครับในตอนหน้านะครับ วันนี้จะกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ